สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้ส้มตำค่ะส้มตำปูดำเนาะค่ะเนาะ อีปูดำตัวผู้ อันนี้ก็เอามาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ตัวใหญ่ๆเลยค่ะเนี่ย มาค่ะแซ่บๆนำกันบัดนี้
มาทำกันครับ
<laughs> เอาไหมลองเบิ่งดู
อืม
กล้ามมันใหญ่ใหญ่หนีบมือพร้อม เนี่ย
หืม
เห็นบ่เนี่ย
มื้อเช้าบ่
<laughs> ใจหายอะสากกระเบียทุบกล้ามออกเลยแหละ ตัวใดมันกัด
ทุกกรรมตัวใด
โว้ยจักตัวใดล่ะเนาะ
อืม
เนื้อหวาน
แม่ขอให้สุดนะขอบคุณครับ
อืม
อืม
แซ่บค่ะ
จิ้มน้ำจิ้มเพิ่มรสชาติอีก
จิ้มจิ้มอีกบ่
ฮะ
เส้นบักหุ่งจักอยู่ไสมีแต่อีปู
อืม อืมโอ้โหนกขอ
เอาขึ้นมาตั่วเอาขึ้นมาไว้มันก็เหี่ยตั่วกล้ามมันน่ะต้องไปกินทีหลังเนาะค่ะเนาะ
ชอบอยู่
อาลม
มะเขือเทศมะเขือเทศอืมบิดกล้ามออกยากมาก
หึ
บิดกล้ามออกยากมากเลยอืมอีกเพิ่มรสชาติ
เฟรมจิ้มจิ้มซีฟู้ดก็แกะอันนี้ก็ได้ตั่วเนี่ยตัวผู้มันก็บ่มีหยังเนาะค่ะเนาะอืออืมชิมเบิ่งกันน่ะ กินยากแน่ค่ะเมนูปู
มันกินยาก
อืม
แม่นี่มันคือหยังมันนะ
เอาถิม
มันคือหยังอะ
แม่ก็บ่รู้คือกัน อืม
ชุ่มฉ่ำ
เนื้อมันสด
<laughs> รถมาแบบว่าไม่ยังยังบ่มีตัวอะไรตายเลย
หึ เมื่อคืนนี่มันไต่อยู่เบิดคืน เอาไปขังไว้ในไว้ในอ่ะย้านแมวมันอั่นมาขั่วอยู่บ้านมันมีแมวแหม
แมวไผบ่ฮู้
มาหาขั่วให้กิน ไปไว้อยู่ในน่ะ เสียงมันไต่อยู่เบิดคืนอีกะปูน่ะ อยากไล่ <laughs>
ไอ้เพื่อนบอกอย่างนี้ ฉันอยู่ในห้อง
อืม ขาหน่อยขาหยังนี่ มีเนื้อ อืม
เนื้อมัน
เนื้ออยู่ขามัน
ว่ะ
อืม อืม ห้ามถิ้มเด้อ ให้แม่สิกิน
เนื้อขามันเหรอ
อืม <laughs>
นั่น
หือ
บ่เนื้อแน่นๆ
ปูสด ปูสด
น้าเพิ่งกัดขาเพิ่งกัดเบิดนี่เลย <laughs> เนื้อกำของแซ่บ
เนื้อกล้าม
แซ่บ
เดี๋ยวแม่สิพาทุบ สากกะเบือ ปาก
อืม
ซื้อมาสามโลหนึ่งเต็มซึ่งเลยค่ะ สามกิโล
สามกิโล
ได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดโต ตัวบ่ใหญ่ปานใด
วันเนื้อแน่นแซ่บดี
อืม กินแล้วเฮ็ดหยังมื้อนี้
นะ
บ่ขนข้าวช่วยแม่บ่
ฮะคนเขาอยู่ไส
อื้อ ขนข้าวรอบสองค่ะ รอบแรกมัน มันเกี่ยวบ่พร้อมกัน เพราะว่ามันบ่ทันแก่ซุมที่เหลือ อันนี้เกี่ยวแล้วแล้วขนบัดนี้
แม่ แม่
เหี่ยห่ายนี่ใส่สอบ
แม่พ่อเอากล้องมาเฮ็ดเป็นอิหยังอะ
แล้วก็ วีอั่นบักขี้หญ้า
อืมจังยังอืมอืมอืม
อืม มันจะใส่ส่ำนี้ล่ะค่ะเนี่ย บ่น้อยบ่ใหญ่ พอดีพอดี
กลางๆพอดี จับปาก
หือ
กัดเปลือกกินกระปูเจ็บเลยอืมแม่ขอสวยๆอีกไง
เบิดพอดี
ผมครับ กินอีกระปูยามใดเลอะยามนั้น
มัน หนามมันก็มีนะคะแหลม ถูกมือหนีบมือ ถูกมันหนีบมือ ถูกอั่น จั่งซี้แหมค่ะ นี่แหลมแหลมนำก้ามจั่งซี้ คันจับบ่ระวังเนี่ย
งับ
โดนค่ะ
อืม
อืม
อู้ หืม หักบ่ได้
เป็นไง จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดว่ะเฟรม
ครับ เปื้อนมากเลย
ลุยไปโลด
เราจั่งล้างเอา
อืม กินปูบ่ลุยบ่ได้
กาแฟเป็นแผลอยู่นิ้วนะ มันแสบมากเลย
ฮะ
กาแฟเป็นแผลอยู่นิ้วมันสิแสบมากเลย
แม่ก็ยังเป็น มันถูกมันอันนี้แสบก็ช่าง เบิดละ
ปูบ่
อืม
บ่ด้วยแหละ
เรากินอันนี้เนาะ เดี๋ยวไปเล็มกล้ามมันทีหลังบัดเนี่ย
กิน
แซ่บบ่
เออ นี่มันโดนเสือ
หือ
ให้มันถือเสือ
พอแล้ว <laughs> นี่เห็นบ่
แมงวันมาตอมนิ้วเลย อืม
หม้องนี้ก็อั่นจิ้ม
แม่แมงวันมาตอมนิ้วเพียมเลยมันมันได้กินแล้ว
หม้องนี้มันหนีบ เชื่อว่าทุกคนต้องเป็นเนาะ มันถูกงับปุ๊บจั่งซี้คือใจร้ายปั๊บเลยเดะ ใจร้ายคือแบบ หือ กูต้องเอามึงตายอย่างเงี้ย <laughs>
เฟซก็เคยเป็นเด้ถือกอีกระปูงับแล้วเฟซเอารถเหยียบมันเลย <laughs>
มือสั่นละค่ะ นี่กล้ามใหญ่ๆทุบนี่เนื้อแบบแน่นๆเลย พอแล้วบ่
บ่ล่ะครับ
สิไปแล้วเด้อค่ะบัดนี้ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หวัดลงคอค่ะ เสียงก็เลยแปลกๆ